จิตรวมเนี่ยมันจะวิ่งไปเองตามจุดที่เราเคยกำหนดมาเคยปฏิบัติมาคือมันเคยรวมตรงไหนมันก็จะอยู่ตรงนั้น และทีเนี้ย แต่ละบางคนอาจจะยังไม่เกิดท่านบอกว่าฉะนั้นถ้าใครที่สวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิไปแล้วเนี่ยยังไม่เกิดเนี่ยท่านบอกว่าก็ให้คุณน่ะกำหนดเอาว่าคุณชอบตรงจุดไหนใน ที่จะให้จิตเรารวม ส่วนมากที่ดิฉันเห็นก็จะเป็น เอาส่วนมากที่คอมเมนต์นะคะก็จะเป็นตรงหน้าผากแล้วก็มีตรงปลายจมูก แล้วก็ มีตรงหัวบ้างแต่ว่านิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และท่านบอกว่า เมื่อเราสวดไปเนี่ยเมื่อมันรวมปุ๊บเนี่ยมันจะวิ่งไปตรงจุดนั้นเห็นไหมว่าค่ะบางคนจะบอกว่าคุณนาฏเนี่ยมีพี่คนหนึ่งบอก ทำไมดิฉันหน่วง ดิฉันรู้สึกว่ามัน หน่วงตรงปลายจมูกดิฉันบอกว่าเป็นสมาธิรวมเป็นจิตรวมหรือเปล่าคะพี่อะไรเงี้ย คือดิฉันจะไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้เอาง่ายๆดิฉันก็ปฏิบัติเองนะรู้ปฏิบัติเองรู้เห็นเองรู้เองสัมผัสได้เองแต่ว่าบางทีเราเอามาอธิบายนะ มันยาก ในการพูดนะคะดิฉันยิ่งมีปัญหาในการพูดอยู่ด้วย ก็เลยรู้สึกว่าเวลาเราทำเองเราเข้าใจเองนะ <laughs> เราเข้าใจด้วยตัวเองแต่ว่าเวลาเอามาสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะ อาจจะพูดไปโดยประมาณว่าประมาณนี้หรือเปล่าคะคือจะไม่บอกฟันธงว่าเป็นแบบนี้ 100% เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจอะไรก็ค่อยๆไป search หาดูใน Google เอานะคะว่าหรือว่าครูบาอาจารย์ที่ท่านเก่งเรื่องสมาธิท่านสอนเรื่องนี้โดยเฉพาะก็ให้คุณไต่ระดับไปเอานะคะเพราะว่า ดิฉันจะ อยากเน้นเรื่องการเบื้องต้นและการสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนา ให้กำหนดทุกขณะจิตเวลาทำการทำงานว่าให้สวดมนต์ไปภาวนาไปอะไรเงี้ยค่ะ ให้สัมผัสได้ก่อนเบื้องต้นถ้าเราสัมผัสได้แล้วเนี่ย เราจะมีใจที่อยากจะพัฒนาไปในขั้นต่อๆไปเหมือนเราเรียนป.1 อนุบาลแล้วก็ต้องขึ้นป.1 ป.2 ป.3 ไปจนจบด็อกเตอร์ไปเลยอะไรเงี้ยค่ะก็นั่นแหละค่ะ บางคนอาจจะอยากรู้เรื่องนี้เนาะก็ ท่านบอกว่าถ้าสมมุติว่าเรา ยัง สวดไปแล้วนั่งสมาธิไปแล้วยังไม่เกิดเนี่ย ไม่ต้องไป กำหนดมันบังคับมันให้มันเกิดนะคะถ้าแสดงว่าจิตเรายังไม่นิ่งหรือไม่รวมหรือว่าไม่ได้สมาธิแบบ พอที่มันจะเกิดเพราะว่าตรงเนี้ย มันจะเกิดเองโดย จิตที่เป็นสมาธิ แบบเนี้ยค่ะก็คือ ถ้าใครแบบ ทำไปแล้วยังไม่เกิดอะไรกับฉันเลยเนี่ยฉัน เลิกปฏิบัติไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ค่ะ ท่านบอกว่าและท่านบอกว่าการที่เมื่อปฏิบัติไปแล้วเนี่ยประสบการณ์ของจิตรวมของลงแต่ละที่เนี่ยจะแตกต่างกันเพราะว่าแล้วแต่บุญบารมีของแต่ละคนที่สะสมมาท่านพูดประมาณนี้นะคะ โอเค ท่านบอกว่าถ้าทำไปเรื่อยๆเนี่ยมีความตั้งมั่นก็จะเกิดจะเห็นได้ทุกคน เหมือนท่านที่เก่งสมาธินั่นแหละค่ะคือทำไปแล้วเนี่ยจะรู้จะเห็นอะไรเร็วมากก็คือสมาธิเป็นตัวตั้งอะนะคะทำให้เราเกิดปัญญาหลายๆอย่าง ประมาณนี้แหละค่ะคิดว่านะวันนี้ดิฉันอาจจะ พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะดิฉันรู้สึกเหมือนดิฉันไปไหนมาอะไรอย่างเงี้ย โอเค และ อันดับสุดท้ายก็คือท่านบอกว่าตรงหัวเราเนี่ยค่ะ หลวงปู่ดูท่านบอกว่าเป็น จุดที่มีพลังที่สุดเพราะว่า จุดเนี้ยจะไปเชื่อมต่อกับพลังกุณฑาลินีที่อยู่ที่มนุษย์ทุกคนมีตรงปลายเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ปลายกระดูกสันหลังที่ปลายกระดูกสันหลังของมนุษย์ทุกคนจะมีพลังของตัวนี้อยู่แล้วถ้าพลังตัวนี้มันตื่นมันก็จะวิ่งขึ้นมาผ่านออกมาจากตรงเนี้ยแล้วก็ไปเชื่อมกับพลังงานของจักรวาลฉะนั้นตรงนี้ก็เลยจะมีพลังมากถ้า มันเกิด จิตรวมตรงนี้นะคะแต่ว่ามันต้องเป็นพลังของกุณฑาลินีตื่นก่อนอะไรอย่างเงี้ย มันลึกนะคะเอาง่ายๆมันลึกเกินที่จะ หลายๆท่านจะปฏิบัติได้เอาเป็นว่าเราก็สวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นสัมผัสนู่นนี่นั่นได้เอาเป็นว่า เอามาใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ที่เราเห็นและกันให้ทำสวดมนต์ไปแล้วจิตสบายจิตเบานิสัยเปลี่ยนไปพูดน้อยลง มโนกรรมวจีกรรมกายกรรมลดน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีประโยชน์ที่เราเห็นที่เราเห็นแล้วก็ใช้ได้ในชีวิตประจำวันเราเอาเป็นว่าเรา เน้นตรงนี้ก่อนเนาะถ้าพื้นฐานนะคะก็ถ้าลึกๆใครอยากปฏิบัติก็ให้แต่ละคนไปศึกษา หรือว่าตามแนวทางไปอยากไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดิฉันไปจริงๆแล้วดิฉันน่ะ ไปศึกษาพวกนี้แหละค่ะแต่ว่า มันยากอะค่ะมันยากแล้วก็มันลึกมันยากมันลึกเอาเป็นว่า พื้นฐานก็เนี่ยแหละค่ะ สวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาเนาะก็ เน้นการที่เราจิตเรามีเมตตาเนี่ยค่ะเป็นตัวเบื้องต้นจริงๆเลยที่เราจะสามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้ประสบผลสำเร็จก็คือเวลาเราสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาด้วยจิตที่มีเมตตาจิตที่เผื่อแผ่เนี่ย มันจะทำให้หลายๆอย่างตามมา คือ เขาเรียกว่าอะไรคะคือความที่ จิตเราเป็นแบบเนี้ย มีเมตตาเป็นเบื้องต้นเนี่ยเวลาเราไปปฏิบัติอะไรเนี่ยเราจะสามารถรับรู้เห็น ได้ตามความเป็นจริง ดิฉันคิดแบบนั้นนะคะดิฉันคิดแบบนั้นเพราะว่ารู้สึกได้ด้วยตัวเองเวลา เรามีจิตแบบเนี้ยเราจะ เวลาเราทำอะไรเนี่ยเหมือนมันจะสะท้อนกลับมาให้เราเห็นได้ชัดเจนในสิ่งที่เราปฏิบัติไป เนี่ยแหละค่ะวันนี้อยากจะเล่าเรื่อง วิญญาณติดภพภูมิแล้วกัน อันเนี้ยเป็นเรื่องของน้องสาวที่เล่ามานะคะเราฟังแค่เพลินๆแล้วกันเนาะเราไม่ ฟังแค่เพลินๆไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงมันเป็นความฝันนะคะก็คือดิฉัน ก็ไม่รู้ว่าทำไมเวลามนุษย์ตายไปแล้วเนี่ย เขาถึงไม่สามารถมองเห็นกันได้แม้แต่เขาเป็นคนในครอบครัวเดียวกันเวลา ละจากร่างมนุษย์ไปแล้วเนี่ยเป็นโลกของวิญญาณเนี่ยบางทีมองไม่เห็นกันนะคะ น้องบอกว่าเรื่องนี้น่ะเป็นเรื่องของครอบครัวหนึ่ง แล้วลูกเนี่ย มีสามีภรรยาแล้วก็ลูกลูกนี่น่าจะประมาณสัก7-8 ขวบ และทีเนี้ย ในความรู้สึกเรารู้ละค่ะว่าเขาเสียชีวิตทั้งครอบครัว แล้วน้องก็เลยเดินไปบ้านหลังนี้ ไปบ้านหลังนี้แล้วไปพูดอะไรกับสามีภรรยาเขาไม่รู้ ถ้าเราเชื่อตามศาสตร์ปู่ก็คือเราไปปล่อยวิญญาณเขานะคะไปช่วยเขาไปสวดมนต์แผ่เมตตาให้เขาไปสู่ภพภูมิเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าเขาเสียชีวิตก่อนอายุไขเขาและทีเนี้ยสองสามีภรรยาเนี่ย ก็จูงมือกันออกจากบ้านแล้วก็เดินแบบเดินเห็นแต่หลังไวๆเลยน้องสาวพูดนะคะและทีเนี้ยลูกเขาเนี่ยก็นั่งอยู่หน้าบ้าน ทั้งที่พ่อแม่เขาเนี่ยเดินไปเนี่ยเขาไม่เห็นนะคะ ลูกเขาเนี่ยเด็กผู้หญิงเนี่ยก็นั่งอยู่หน้าบ้านแล้วก็นั่งแบบรอน้องสาวก็เลยเดินไปหาเขาและบอกว่านู่นพ่อแม่หนูไปแล้วไปกับพี่เดี๋ยวพี่จะไปส่งเดี๋ยวพี่จะพาไปส่งไปกับพี่นะเขาก็บอกว่าไม่หนูจะอยู่รอพ่อแม่พ่อแม่บอกให้หนูรออยู่ที่นี่ น้องสาวบอกว่าไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่พาหนูไปส่งเขาก็บอกไม่ไปคือเด็กเด็กเขาจะไร้เดียงสาแล้วเขา จะติดพ่อแม่ค่ะพ่อแม่บอกยังไงก็คือจะ น้องสาวบอกว่าตามความรู้สึกเหมือนพ่อแม่บอกว่ากลับมาบ้านแล้วรออยู่ตรงนี้นะอย่าไปไหนนะอะไรเงี้ยด้วยความที่ ติดกับสมัยเป็นมนุษย์คือพ่อแม่บอกให้รออยู่บ้านอย่าไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพ่อแม่ก็กลับมาจากทำงานทำการอะไรอย่างเงี้ย คือ และทีเนี้ยน้องสาวบอกว่าชวนยังไงก็ไม่ไปเด็กก็จะรออยู่ตรงนี้ ก็เลยเขาก็เลยแบบว่าหลังจากที่เขาแบบตื่นขึ้นมาแล้วแต่ว่าเขาก็แผ่ให้น้องคนนี้นะคะน้องเด็กผู้หญิงคนเนี้ยเขาเลยบอกว่ายายเนี่ยดูสิกรณีแบบเนี้ยคือเด็กไร้เดียงสามากเลยเด็กเขาติดภพภูมิโดยที่แบบเราไปช่วยแล้วเขาก็ไม่น้อมรับ คือไม่น้อมรับเอาบุญเอากุศลแล้วจะเหมือนประมาณว่าก็คงจะ ไม่น้อมรับแล้วไม่ไปผุดไปเกิดนะเอาง่ายๆก็คือติดอยู่กับสถานที่นั้นๆก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังนี่แหละค่ะว่ามันจะมีดวงวิญญาณประเภทนี้อยู่เหมือนกันก็คือ เขาจะไม่ยอมรับบุญรับกุศลรับอะไรเลยที่เราแผ่ให้ก็เลยจะเป็น วิญญาณพวกเนี้ยก็เลยจะล่องลอยอยู่เป็นสัมภเวสีอยู่ บาง ถ้าเป็นวิญญาณเด็กก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะคือวิญญาณเด็กเนี่ยดิฉันว่าแบบ เขาไร้เดียงสานะคะเขาไม่รู้เพราะว่าเขายังไม่ได้โตมาพอจะรู้ว่า บาปบุญคุณโทษต้องแบบไหนอะไรยังไงด้วยความที่แบบ จิตยังเป็น จิตที่ยัง เรียกว่าอะไรดีเนี่ย คือเอาเป็นว่าไม่รู้อะค่ะก็เลยยังติดสถานที่ยังติด ภพภูมิยังติดอะไรอยู่แบบเนี้ยเหมือนที่ดิฉันเคยเล่าน้องกุมารให้ฟังแล้วล่ะค่ะก็ยังติดอยู่ประมาณเนี้ย ไม่เหมือนพวกคนที่วิญญาณตัวโตไปแล้วเนี่ยที่เขารู้เวลาเราแผ่ไปให้เนี่ยเขารู้ว่านี่บุญนี่บาปอะไรอย่างเงี้ยคือพวกเนี้ยวิญญาณพวกเนี้ยแม้แต่เป็นต่างชาติเป็นผีฝรั่งนะคะเขาก็น้อมรับเอาเขาก็รู้แสงเนี่ยคือแสงบุญเขาก็น้อมรับเอาแล้วก็ไปไปไปประมาณเนี้ย เนี่ยแหละค่ะก็ อยากให้ลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านก็ช่วยกันสวดมนต์เยอะๆนะคะแผ่ไปตามสถานที่ต่างๆเพราะว่า รู้สึกว่า คน ที่ ยุคเนี้ยคนช่วงเนี้ยตายกันเยอะคนที่สวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาไปเนี่ย เราจะได้บุญกุศลจากพวกเขานี่แหละค่ะก็คือ เราสร้างบุญบารมีจากพวกเหล่านี้ละค่ะ ก็ จะเรียกอะไรดีเนี่ย เอาเป็นว่าลูกหลานหลวงปู่ดูนะคะใครที่เชื่อนะคะก็ให้ปฏิบัติไปให้แผ่ไปให้สวดมนต์ช่วยเหลือพวกเขาไปแผ่ ปลดปล่อยดวงวิญญาณพวกเขาไปอย่าให้ติดภพภูมิ เราจะได้เกื้อ ช่วยเหลือเกื้อกูลเกื้อหนุนซึ่งกันและกันในชาติภพต่อๆไปเนาะ โอเคค่ะวันนี้ดิฉันรู้สึกดิฉันไม่มีพลังเลย <laughs> เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเมื่อวานก่อนลาจากนะคะเมื่อวาน ก่อนจะตื่นได้ยินเสียงท่านผู้ชายบอกว่า อัด ท่านบอกว่าท่านพูดสั้นๆบอกว่าอัดเป็นภาษาใต้ก็ดีนะจะได้ให้ลูกหลานได้ฟัง แล้วดิฉันก็เลยคิดในใจว่าหนูพูดภาษาใต้ไม่เป็นนะคะ <laughs> แต่ว่า เราไม่รู้อะค่ะว่าได้ยินแต่เสียงนะคะเราไม่รู้ว่าท่านคนนั้นคือใครและไม่รู้ว่าสิ่งที่ท่านบอกว่าอาจเป็นภาษาใต้ก็ดีนะคือให้เราอัดเรื่องอะไรเพราะว่าดิฉันทำคลิป อัดเสียงอยู่อีกแบบหนึ่งค่ะอีกที่หนึ่ง ดิฉันก็เลยไม่รู้ว่าสิ่งที่ท่านบอกนะให้ดิฉันอัดเรื่องอะไรอัดคลิปอะไรอยากให้ คือเหมือนท่านแบบว่าเหมือนประมาณแบบเน้นว่าให้ลูกหลานคนแถวใต้ได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็เลยบอกว่าเอ๊ะแล้วทำไมท่านถึงพูดเรื่องนี้นะทำไมดิฉันเพราะว่าดิฉันไม่ใช่คนใต้ก็จะพูดภาษาใต้ไม่เป็นท่านอยากให้อาจเป็นภาษาใต้อะไรอย่างเงี้ย โอเคค่ะวันนี้ รู้สึกไม่มีพลังเลยโอเคนะคะลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านก็ขอให้ช่วยกันสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนา ช่วงนี้ เราจะทำบุญได้เยอะมากทำบุญทำกุศลได้เยอะมากดวงวิญญาณ เยอะมากเลยจะตายอะไรกันนักกันหนาเนี่ยก็ไม่รู้เนาะมันเป็นกรรมนะคะ โอเควันนี้ลาไปแล้วนะคะลูกหลานหลวงปู่ ลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านใครที่เข้ามาสวดใหม่ๆอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ ก็ถ้ามีเรื่องอะไรใหม่ๆเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ